และ ปรีดีพนมยงค์นายปรีดีพนมยงค์ก็ถูกใส่ร้ายและก็ต้องออกนอกประเทศ คอมมิวนิสต์ก็กลายเป็นผีร้าย คุ้นๆใช่ไหมคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งปกติธรรมดามากที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมด นะคะ เป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดที่ผู้มีอำนาจ สร้างคน ทำให้คนคิดต่างทั้งหมดเนี่ยเป็นคนนอกเป็นคนผิดเป็นคนต่างชาติเป็นคนล้มเจ้าทำลายเจ้าเป็นเรื่องเดียวกันทั้งทั้งหมด แต่คำว่าชาตินั้นนะคะสมัยที่ดิฉันเป็นเด็กเล็กๆประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ต้นๆหลายท่านในที่นี้ยังไม่เกิดเลยเนี่ยนะคะในยุครัฐบาลสฤษดิ์ธนรัตน์ ที่อยากจะบอกว่าดิฉันไม่สนใจคำว่าชาติเลย ยุคนั้นยังมีละครปลุกใจให้เราดูนะคะยังมีสร้อยมีเพลงประเภท ใครมาเป็นเจ้าเข้าครองให้เราร้องแต่เราไม่มีความรู้สึกผูกพันหรือซาบซึ้งใดๆเลยกับคำว่าชาติ เพราะเหตุว่า มันไกลตัวเหลือเกินคืออะไรก็ไม่รู้ดิฉันจำคำขวัญของจอมพลสฤษดิ์เนาะที่บอกว่างานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขได้มากกว่าคำว่าชาติหรือชาติศาสตร์กษัตริย์ เพราะฉะนั้นคำว่าชาติในเวลานั้นเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่มันแต่ด้านหนึ่งอะขณะที่เป็นอะไรก็ไม่รู้ มันได้แบ่งแยกคนไทยเชื้อสายจีนค่ะ ออกไปจากเราที่เป็น ที่อาจจะเป็นมีบรรพบุรุษเป็นจีนรุ่นเก่าที่มาตั้งแต่รัชกาลที่ห้า แบ่งแยกคนเพื่อนเพื่อนของเราที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนให้ออกไปจากเรา เราที่เป็นคนไทยเป็นลูกข้าราชการเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยมากเลย แต่เพื่อนของเราที่เป็นคนจีนใช้แส้ จะเป็นคนที่ถูกแปลกแยกในช่วงสองพันห้าร้อยต้นๆนะคะ คนไทยเชื้อสายจีนไม่ได้รับการยกย่องนะคะคุณอาจจะนึกภาพไม่ออกเลยเด็กๆวันนี้ ถูกกดขี่เหยียบหยักเหยียบย่ำเหยียดหยามโรงเรียนจีนถูกปิดนะครับโรงเรียนสอนภาษาจีนถูกปิดความชีวิตดูจะยากลำบากต่างๆนานา และยังถูกกล่าวหาและถูกระแวงแคลงใจว่าจะต้องเป็นพวกคอมมิวนิสต์จีน ที่วันดีคืนดีก็คงจะ ย่องเข้ามาเผาบ้านเราให้มอดไหม้เพราะฉะนั้นพวกจีนนี่คือพวกที่ไม่น่าไว้วางใจเลยกิริยามารยาทก็ไม่เป็นผู้ดีไทยเลยแม้ว่าผู้ดีไทยจะมีเชื้อสายจีนจำนวนมากนะคะ ความเป็นไทยเชื้อสายจีน ค่ะ ความเป็นไทยเชื้อสายจีนและการกดขี่เหยียบย่ำ คนไทยเชื้อสายจีนนะคะ ทำให้คนจีนเป็นอื่นนั้นน่ะกลับมาได้รับการยอมรับอีกครั้งก็เมื่อรัฐบาลสมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนนะคะ ดังนั้นหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ไปสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ต่างชาติที่ถูกกล่าวหาว่าร่วมมือกับนักศึกษาอย่างพวกดิฉันเนี่ยนะคะขายชาติทำลายชาติจึงเป็นเวียดนามค่ะ คนจีนหายไปแล้วตอนนั้นไม่ใช่คอมมิวนิสต์จีน แต่เป็นยวนเวียดนามที่ถูกเรียกอย่างเหยียดหยามว่าไอ้พวกแกว นะคะ มีคำพูดมากมายว่าศพที่อยู่ในธรรมศาสตร์เป็นแกวทั้งนั้นที่นอนตายไม่มีนักศึกษาหรอกมีแต่พวกยวนพวกแกวนักศึกษาที่อยู่ก็เป็นพวกเชื้อสายยวนสายเชื้อสายแกวนี่คือคำพูดตอนนั้นจริงๆค่ะ เพราะเหตุว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เช่นกันเวียดนามเหนือกองทัพประชาชนกองทัพประชาชนเวียดนามเหนือเนี่ยเอาชนะกองทัพเวียดนามใต้รัฐบาลสหรัฐอเมริกายึดกรุงไซ่ง่อนได้ เวลานั้นเวียดนามจึงน่ากลัวมากเป็นคอมมิวนิสต์ที่น่ากลัวมากนะคะ ส่วนชังชาติในปัจจุบันท่านนึกออกใช่ไหมคะถ้าติดตามข่าวของฝ่ายที่เป็นกระบอกเสียงชังชาติ ไม่ใช่ตะวันออกไม่ใช่จีนไม่ใช่เวียดนาม เป็นสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศสค่ะ น่าประทับใจและมหัศจรรย์ดีเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้จึงจึงไม่ได้บอกอะไรเลยนอกจากว่าอะไรก็ได้คำต่างๆคำต่างๆทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นคำที่ ฝ่ายเผด็จการจารีตนิยม ปั้นขึ้นประดิษฐ์ขึ้นเพื่อใช้ทำร้ายคนที่คิดไม่เหมือนพวกตัวเองไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เลยนะคะส่วนคำว่าประชาธิปไตยก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นสำหรับ กลุ่มเผด็จการจารีตนิยมนอกจากมีไว้ให้อวดอ้างว่าเราเป็นประเทศที่มีอารยะและที่เหลือก็คือการบิดเบือน ว่าประชาธิปไตย ต้องเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆซึ่งหมายความว่าอำนาจอธิปไตย เป็นของอภิสิทธิชนในเครือข่าย เผด็จการจารีตซึ่งไม่ใช่คำนิยามเดียวกับที่สากลยอมรับ เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาแล้วก็คือว่าหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนี่นะคะ ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมซ้ำซากพายเรือวนอยู่ในอ่าง แต่ฉันก็จะจบตรงนี้ละค่ะด้วยคำว่าเมื่อเล่าไปคร่าวๆแล้ว เห็นแล้วว่าเราพายเรืออยู่ในอ่าง ฝ่ายเผด็จการจารีตไม่เคยเปลี่ยนแปลงความคิดไม่เคยเปลี่ยนแปลงวิธีการ ในการจัดการกับคนคิดต่างไม่เคยพัฒนาไม่เคยยอมรับที่จะปรับเปลี่ยนให้สอดสอดคล้องทันสมัยกับโลกแต่ว่าโลก และเป็นสัจธรรมโลกไม่เคยหยุดนิ่งเวลาไม่เคยอยู่กับที่ และ โลกวันนี้ไม่มีสิทธิ์ไม่มีใครมีสิทธิ์บังคับใครให้ ดูหนังม้วนเก่า ไม่มีใครมีสิทธิ์บังคับใครให้ ให้พายเรือหรือนั่งเรือวนไปในอ่างกะละมังใบเดิมไม่มีทางออก ไม่มีสิทธิ์บังคับใครให้อยู่ในกะลาที่พวกเขาครอบเอาไว้ ที่สำคัญที่สุดก็คือ เยาวชนคนหนุ่มสาว ในวัยเข้มแข็ง ทั้งพลังใจพลังกาย มีสติปัญญา มีความกล้าหาญ คือผู้กำหนดอนาคต ของตนเองและของโลก ดังนั้นนะคะ ดิฉันจึงมีความเชื่อมั่นในเยาวชนอย่างมาก เหมือนที่เคยเชื่อมั่นตัวเอง ดิฉันเป็นคนโลกสวย เป็นคนเชื่อมั่นพลังมนุษย์ เพราะฉะนั้นในวาระครบรอบ สี่สิบสี่ ปีเหตุการณ์สังหารหมู่ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า ดิฉันจึงขอน้อมรำลึกถึงมิตรสหายนักสู้เพื่อประชาธิปไตยทั้งที่จากไปแล้ว และผู้ที่รอดชีวิต ทั้งผู้ที่มีชื่อให้จดจำ และผู้ที่เป็นนักสู้นิรนามด้วยความขอบคุณอย่างที่สุด และขอขอบคุณให้กำลังใจสนับสนุนเยาวชนคนหนุ่มสาว ผู้ยังคงมุ่งมั่น สร้างสรรค์สังคมไทยให้เป็นสังคมประชาธิปไตยสมบูรณ์ เราทุกคน ผู้รักเสรีภาพ ประชาธิปไตยและความยุติธรรมเท่าเทียม ไม่ว่าจะรุ่นใด ไม่ว่าจะยุคไหน เราไม่เคยหยุดต่อสู้เพื่อสิ่งที่เราเชื่อ และสิ่งนั้นในวันนี้ที่เราหมายถึง นั่นคือประชาธิปไตยสมบูรณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ